เพื่อนเราแม่งอยู่นู่นหมดเลย อยู่แล้ว วิ่งออกมาวิ่งออกมา
น็อกหนึ่ง
มีตัววิ่งมา วิ่งเข้าไปนู่น
นี่ mark เหลือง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  ต้นไม้ต้นไม้
ข้างล่างมานะ
น็อกแล้ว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 
ตายเฉยครับคุณบอย
หลังตาย
อยู่บ้านอยู่บ้าน
น็อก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  ปีนเข้าไปซ้ำได้
ไอ้ดอกหน้าบ้านนะ
มีนอกรั้วมีอีกนะนอกรั้วมีอีกนะนอกรั้วมีคนนึง
เจอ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  อุ้ย
กบมีอีกตัวนะมีอีกตัวนะ
ในบ้านในบ้านในบ้าน เรียบร้อย
เห็นไหมขวา ในบ้านกู safe อยู่ เพื่อนมาเพื่อนมา
เฮ้ยมันลงกับผมมันลงกับผมผมหนีผมหนี
น็อกน็อกน็อก มากูน็อก
มีหลังแกผมยิงไปแล้วนิดนึง
ตามมากูมียากูมียา
ข้างหลังน็อก
ตามมากูมียาอันนี้ drop
สวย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 
ยา drop ยาแล้ว
ขอบใจขอบใจไปแล้ว
ตอนน็อกสองนะข้างหลังน็อกนะเพื่อนเพื่อนเพิ่มน็อกเพิ่มน็อกเพิ่มน็อก
ต่อแล้วต่อ
มันอาจจะวิ่งไปชุบกันแล้วนะมันอาจจะวิ่งไปชุบกันนะ
หน้าเรายังมีอยู่
ไม่ไอตัวข้างหลังอะไอตัวข้างหลังที่หลังต้นไม้อะไม่ใช่หลังนี้นะหลังนู้น
หายไปดิ
ผมมี อันนึงพี่ผมมีเคียวมีพวกสาม
Nice.
กูเจอแล้วกูเจอแล้วแม่งน็อกไปแล้ว
ใกล้ตะกบ mark ดิ mark ดิ
ขอน็อกไปแล้ว
หน้าผมหน้าผมหน้าผม มาดิไอเวน
โอ้ย
น็อก
สวยครับ
สวยโง่โง่
ยิงให้เด็กมันดู
มันหลายตี
โดนไปดีหน่อย
อยู่นั่นอยู่นั่นน่ะเรียบร้อย
มาละ
ทำไมถึงที่อยู่ที่นี้
มาแล้วมาแล้ว
ต้นไม้ต้นไม้ต้น
เจ็บเจ็บเจ็บ
ตัวชาร์จน็อกตัวชาร์จน็อกตัวชาร์จน็อก
ไม่ใช่รอเดี๋ยวมันวิ่งแล้ว ขวาแล้ววิ่งมาแล้ว
ยิงยิง สวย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 
สวย
ดึงต่อได้ดึงต่อได้ ยิงยิงมันก่อนได้
ต่อเลยต่อเลย
เอามันให้หมด
เพื่อนยังไม่เอาเพื่อนยังเพื่อนอยู่ขอบ
ที่นี่
ยังไม่ชุบนะ
ระวังข้างล่างยิงนะ
มันโดดไปโดดไปแล้ว
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ให้เดินลงมาเดินลงมา ถือส้มตะลงมาถือส้มตะลงมา
อะไร
จอดจอดเอา
ฆ่ามันน้อย
มีรถอีกคนไหม คนเหลือ
ตรงหน้ากูเนี่ยคนนึง
ได้
ได้ได้ได้
เฮ้ยตายข้างหน้ากบปะ สวย
วันนี้ขอให้รถผ่านเลยสัตว์
หลังเนินจะมีอีกนะ6ละเจ็บละ90วะ เจ็บมากกบมันโคตรเจ็บเลยข้างหน้ามึง เฮ้ยครับ
有人跳过去去扶了哈，有人跳过去扶了。
ยางแตกยางแตกยางแตก
น็อก
สองตัวนะมันวิ่งหนีมันวิ่งหนี
ไม่ได้เล่นเพิ่งทำงานเสร็จ
สวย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  โอ้ย
ไป
น็อกหนึ่ง ปืด
เอ้ย ตรงนี้ safe อยู่ ไอ้เหี้ยต้องออกว่ะ มีใครชุบหน่อยได้ไหมครับชุบหน่อยครับ
กลางเก่าอะ
เอ้ยวิ่งวิ่งมันวิ่งมันวิ่งมันวิ่งหลังวิ่งหลังวิ่งมาฟ้าวิ่งวิ่งอยู่วิ่งอยู่มาฟ้าวิ่งอยู่ ออกซ้าย อยู่ซ้ายฮะ
Sign off, sign off.
นอกรั้ว เอออยู่ในไกล
อันนั้นศพผมนะ ขึ้น
งง
ล้มสองล้มสอง ถ้าลุงเข้าอ่ะผมยิงก่อนให้ อุ้ยระวังระวัง แฟดนะ
แฟดกูแฟดกูแฟดกู
ไกลๆยิง
สวยสวย จะว่าเหลืองหลังมากนะ
หลังบ้านมี หลังรั้ว
ความดาวไว้ลุง สวยสวย หน้าบ้านเปล่าวะ
มาร์กมาร์ก
หลังบ้านเหรอเจอเจอเจอ
ไหนวะชั้นสองไม่ อุ้ย
เออล้มหนึ่ง
สวยต้องตก
เออ
ตายละ
ครับ
สอง
โดนคน
สวยสวยลุง เพื่อนมาอีก เข้าบนหัว
ซ้ายมี
จอดนะ ผมตายแล้วครับ เฮ้ย ไม่ตาย โปรเจกต์6อันคือกะเอารวยง่ายไอ้เหี้ย ตรงผมมีรถนะพร้อม มันก็รถขับรถมาข้างในให้ด้วย
โดนกู
หนึ่ง
แท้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 
อยู่ไหนวะน่ะ
219 น็อกสองน็อกสอง น็อกสามน็อก
เฮียนี่ไม่มีกระสุนทอง ไอ้กระสุนเขียว เอ้ยมึงไปเล่นอะไรกันวะไอ้สัตว์ไม่มี
บันริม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 
วัด
ซ้ำเลยซ้ำได้ซ้ำเลย สวยลุง
ไอ้เหี้ยมันไม่ล้มไอ้สัตว์
เอ้ยปากกระทะ ปั๊มจะเก็บศพผม
ตอนนี้ลงมาข้างล่างแล้วโดด
ไอ้เหี้ยมันเป็นปืนเคาะกูเลยรอดไง
โอ้ไอ้เหี้ยปืนเอ้ยคุณกบเต็มที่เหี้ย
โอ้ย
ที่หลังเราไปไหนแล้ว
ฮ่าโดนกูไอ้สัตว์
เพื่อนดูตรงไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย ผมก็บอกคุณกบอยู่มันหลุดตัวนึง <laughs> อยู่ก็ร้องไอ้เหี้ย เอ้า
อิ่มอิ่ม
ตีนะแท้ถอยออกไป ไม่ไปตัว
หมด
มานะขวาออกมาด้วยนะมีขวาออกมานะขวาสองตัวนะ สวยลุง บังเกอร์ปั๊มยาปั๊มเลือดสวย ไม่ถือกอซ่าด้วยไอ้เหี้ย ทันได้ทันนะ
ในนี้ก็พงอ่ะ
เจ็บเจ็บวงเจ็บวง
หมด
สวย อุ้ยเฮียรถ
น็อกคิวหมดหนึ่งที่ น็อกหนึ่ง
ก็ ผ่านไขมันไปได้เยอะ เราต้องไปทำเพื่อให้เราผอมอะ เราผอมจากการที่เรามีกล้ามเนื้อ
หมด
กบมีจากไกลๆมาด้วยระวังด้วย
ไอ้เหี้ยขอโทษเด้อ
一号一号过来，เข้ามาแล้วกบ
เขารออยู่แล้ว
สวย
เฮ้ยหมด
เจ็บมากใช่ไหม
แชมป์